วีจิขา วีจิขา เอ้ นี่ วีจิขา ป่ะ นี่ ลูก วีจิครับ วีจิครับ วีจิ วีจิยิ้มก่อน วีจิขา ไหน นี่ ไหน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  ไหนไหน วีจิขา เฮ้ ที่ วีจิขา เออโห มันทำไมฮะมันทำไมลูก ฮะ เปิดเป็นเปล่า นี่นี่นี่เนี่ย สไลด์สไลด์ วีจิครับ โอ้โห <laughs> วีจิครับ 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 นี่ นี่ สาวน้อยนี่ คนสวย วีจิครับ วีจิ นี่ เอ๊ วีจิจ๋าวีจิ